มาครับรับบุญรับบุญรับปัญญานะครับมาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกนะครับในหัวข้อที่ว่า ความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ แบบไหนนะครับถึงเรียกว่าความตั้งใจมั่นชอบนะครับ นิมนต์บรรยายแบบสไตล์พระอาจารย์แม่ดวงพรนะครับเพราะว่าญาติโยมเพิ่นขอมาขอให้เน้นๆแบบภาษาชาวบ้านนิมนต์ครับผม
สาธุเนาะก็หนึ่งก็รับบุญกันก่อนนะเจอกันแล้วก็รับบุญรับบุญรับบุญไปต่อยอดต่อบุญต่อบารมีของทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสช่วยเจริญพระพุทธศาสนากันได้อย่างยาวนานทุกท่านเท
สิาธุ
ด ความตั้งใจมั่นชอบ ก็อยู่ในมรรคผลของมรรคองค์แปดที่เราได้สวดกัน มันเป็นมรรคเป็นผลแล้ว ในการที่เราทำได้ มรรคก็คือทำซ้ำๆนั่นเองทำจนเหมือนเราหมักอะไรหมักได้ที่ผลมันออกมาอร่อยไม่อร่อยก็รู้นั่นเองนะ จริงๆแล้วต้องทำอย่างไร ต้องทำอย่างไรจึงจะเรียกว่า ตั้งใจมั่นชอบ ความตั้งใจมั่นชอบเนี่ย ยกตัวอย่าง อย่างถ้าหากว่าเราตั้งใจเจตนาว่าจะทำอะไร ทำสิ่งนั้นให้ได้ แล้วก็ทำซ้ำๆทำให้ได้ ถ้าอย่างในพระพุทธศาสนาเราก็เอายกตัวอย่างว่าถ้าเรา อยากที่จะทำกฐิน เราอยากจะทำทำเลยครับทำให้ได้ นั่นก็เจตนาใช่ไหมเกิดเจตนาขึ้นมาแล้วก็ ความตั้งใจมั่นชอบ หมายถึงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่เราเปล่งวาจาแล้วเราจะทำก็คือทำ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่กำหนด ปีไหน นั่นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากว่าเรากำหนดว่าปีนี้จะทำ ก็ต้องทำให้ได้ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเปลี่ยนแปลงใน ชีวิตเราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ขนาดไหน เจตนานั้นก็ต้องทำให้ได้นั่นคือคำว่าตั้งใจมั่นชอบ นี่ ถ้าเราทำได้นั้นก็บอกเลยว่าความตั้งใจมั่นชอบนี้มีอานิสงส์แรงครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มัน ไปอยู่ในทุกข้อของไม่ว่าสัจจะบารมี ทานบารมี อุปบารมี ปรมัตถบารมีเลยครับ เราจะไปได้ปรมัตถบารมีเลยครับ อืม เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะมันไปอยู่ในมรรคผลของมรรคองค์แปด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องทำให้ได้ นั่นคือคำว่าตั้งใจมั่นชอบ
ครับ
คือไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง อืม หรือเอายกตัวอย่าง ที่ผ่านมาแล้วเป็นรูปธรรม นั่นคือชัดเจนครับ ความตั้งใจมั่นชอบ ที่ เอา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 หลวงแม่ก็แล้วกัน เพราะว่าเอาคนอื่นมันไม่ชัดเจน ต้องเอาตัวเองดีกว่านะ ที่งานวังบง ที่หลวงแม่บอกว่าจัดใช่ไหม ทำใช่ไหม อืม แล้วพอ อีกสามวัน อืม จะถึงงานใช่ไหม
ครับผม
ฝนตกหนัก น้ำท่วมหมด ข้าวของที่เตรียมไว้ ไปกับน้ำบ้าง ข้าวปลาอาหารก็น้ำไป ทุกอย่าง ทุกคนโทรหลวงแม่ว่าน้ำท่วมทางขาด หลวงแม่บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเช้าเจอกัน หลวงแม่ก็ไปจริงใช่ไหม เพราะทุกคนบอกว่าอย่ามาเลยทางขาดมาไม่ได้ หลวงแม่ไม่เป็นไร หลวงแม่ไป ไปหลวงแม่ก็ยอมที่จะสละ เรียกว่าป้ายทะเบียนรถทั้งหน้าหลังหมดเลยครับ เพราะหลวงแม่ ลุย อืม ลุยน้ำที่แรงๆอยู่เนี่ย มันปะทะป้ายทะเบียนข้างหน้าหลุด ไปแล้ว ก็หลวงแม่บอกไม่ต้องจอดไปเลย ป้ายทางหลังหลุดอีกไปไม่ต้องจอดหลวงแม่บอก ไปได้ไปเลยลุย แต่ถ้าหากว่าณตอนนั้นถ้าไปไม่ได้หลวงแม่ก็จะเหมาเรือให้มารับต่อไป นั่นคือความความตั้งใจมั่นชอบ บอกทำคือทำครับ น้ำที่ท่วมอยู่ที่พอหลวงแม่ไปถึงหลวงแม่บอกเคลียร์ใช่ไหม หลวงแม่ไม่ได้รอใครหลวงแม่ไม่บอกว่ารอใครมาช่วยเรานะไม่ต้องใช่ไหม หลวงแม่บอกช่วยตัวเอง อืม แล้วก็เคลียร์ให้จบทำความสะอาดให้ดี อืมทุกอย่างจบ ที่ของเรามันเป็นที่ลุ่ม น้ำท่วมมากกว่าคนอื่นใช่ไหม หลวงแม่พอถึงหลวงแม่เคลียร์ทุกอย่าง จนคณะที่เขามาช่วย เขายังว่าอ้าวของเราไม่เห็นท่วม นี่เขาวิ่งผ่านใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนั้นคือคำว่าความตั้งใจมันชอบแล้วหลวงแม่ก็ บอกให้เดินเดินงานต่อ โดยไม่มีการ หยุดงานนั้น นั่นเรียกว่าความตั้งใจมั่นชอบยกตัวอย่างได้ครับชัดหรือยัง
ชัดเจ้าค่ะ
อืม แล้วไม่มีอะไรย่อหย่อนเลยใช่ไหม งานออกมาเต็มที่
ใช่
อืม นั่นแหละ เรียกว่าความตั้งใจมั่นชอบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทำ เดินหน้าต่อไป ถอยไม่ได้ครับ ถ้าถ้าเราจะเอาใช้คำว่าความตั้งใจมั่นชอบแล้วเราถอยไม่ได้ครับ ตายเป็นตาย เดินใส่ครับ อืม เพราะฉะนั้นอ่ะ คำนี้ บอกได้เลยว่าความตั้งใจมั่นชอบนี้เป็นเป็นมรรคเป็นผลเป็นอยู่ในมรรคองค์แปดครับ ที่คุณจะได้มรรคได้ผลครับ ถ้าคุณทำได้ฟ้าดินเป็นพยานครับ ถ้าคุณทำได้ทุกอย่าง เป็นอัตโนมัติได้ครับ อะไรก็ขวางคุณไม่ได้ อ่า เพราะคุณต้อง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าคุณท้อแล้วคุณถอย นั่นแสดงว่า ความตั้งใจมั่นชอบของคุณไม่มีสัจจะคุณก็ไม่ได้ นี่จะได้ครบเลยนะถ้าเราได้ความตั้งใจมั่นชอบเราได้ครบหมดเลยครับ ได้ตั้งแต่ทานบารมีมาจนถึง ความตั้งใจมั่นชอบนี่เกิดมรรคเกิดผลแล้วครับ อืมเห็นไหมว่า อันเนี้ย มันเป็นมรรคเป็นผล แต่เราต้องได้ทานบารมีนั้นมาทั้งหมดแล้วก่อนนะครับถึงจะทำได้ครับ ถ้าเราย่อหย่อนไปมันทำมาตรงนี้ไม่ได้หรอครับ อืม เพราะฉะนั้นนี่สำคัญครับ อืม มรรคผลจะเกิดก็ต่อเมื่อว่าเราต้องทำนั่นแหละบารมีสามสิบทัศมาได้แล้วครับเข้าใจหรือยัง
เข้าใจเจ้าค่ะ
อืม ถ้าคุณย่อหย่อนเรื่องผลทานคุณก็มาถึงจุดนี้ยากครับ อืม เพราะจุดนี้มันเป็นมรรคเป็นผลครับมันอยู่ในมรรคองค์แปดที่บันทึกไว้ด้วยครับ อืม มันเกิดมรรคเกิดผลเกิด ที่เราเรียกว่า ได้ นามธรรมและรูปธรรม ได้รูปธรรมแล้วก็นามธรรมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจ มันนี่เป็นขั้นที่เราจะต้องได้ ผลทานทุกอย่างมาครบ สัจจะก็สำคัญครับถ้าไม่ได้สัจจะก็อย่าหวังว่าจะมาถึงตรงนี้ครับ อืม เพราะคนไม่รักษาสัจจะก็คือเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วมันบล็อก
ครับผม
อาจจะแต่ละก็ลงประธานครับแต่ต่อมาลุง ลองประธานได้ไหมต่อไปกรรมการได้ไหมไหม ต่อไปก็ซองเล็กแล้วกันแมนบอก เป็นผู้น้อยลงไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาถึงจุดนี้ จุดที่ทุกคนถามเนี่ย เป็นจุดของมรรคผลนะครับ คุณต้องได้ผลทาน เป็นเสบียงตามส่งมาแล้วครับ คุณต้องได้ในจุดสำคัญมาคือสัจจะบารมีต้องได้ครับถ้าคุณไม่มีสัจจะคุณจะไม่มาถึงตรงนี้ได้ครับ จุดนี้คือจุด เรียก ให้ตัวเองเราเนี่ยรู้ว่า เราได้ไม่ได้ ผลออกไม่ออก ถ้าคุณได้ ก็เปรียบเสมือนคุณถูกรางวัลแล้วครับ อืม เพราะอะไรเพราะมันรางวัลนั้นรางวัลชีวิตอยู่ข้างในนี่ครับ รางวัลนี้เป็นพลังบุญเป็นอำนาจบุญเป็น ทรัพย์ภายในครับ อืม ที่คุณจะได้ทรัพย์ภายในไว้แน่นอนมีแน่นอนอยู่ภายใน ไม่ใช่ทรัพย์ภายนอกครับทรัพย์ภายนอกนี้เราเอามาอวดกันได้ แต่ทรัพย์ภายในไม่มีใครอวดกันได้ครับ ว่าใครมีมากมีน้อย แต่ เราจะดูได้ตั้งแต่เรียกว่าทาน มาจากที่เราพูดมา บารมีสามสิบทัศ ถ้าคุณได้ทั้งหมดของบารมีสามสิบทัศคุณก็จะมาทำจุดนี้ง่ายๆเองครับ อืม เห็นไหมว่าถ้าถ้าคุณไม่ได้ อ่าบารมีสามสิบทัศที่พูดกันไปแล้วนั้นถ้าคุณไม่ได้ช่องทางใดช่องทางหนึ่งมาแล้วคุณจะมาถึงจุดนี้ได้ยากมากครับ เพราะอะไรเพราะคุณก็มีแต่ท้อแต่ถอยครับ เพราะคุณก็จะเห็นอย่างอื่นสำคัญกว่าครับ คำว่าตั้งใจมั่นชอบ มันไปใช้กับทุกเรื่องได้อีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องใหญ่ๆเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับแล้วถ้าหากเรื่องเล็กเรื่องน้อยยังใช้ไม่ได้เรื่องใหญ่ๆจะใช้ได้หรือครับ ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
อืม เพราะฉะนั้นนี่สำคัญครับ เพราะมันอยู่ในมรรคองค์แปด มันเป็นมรรคเป็นผล เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้อง ได้ ในสิ่งที่ เราพูดมาแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลแล้วช่องทางใดช่องทางหนึ่งมาแล้วจึงมาถึงจุดนี้แล้วจึงจะทำได้ อย่างที่เรียกว่า ไม่ต้องมีใครบังคับ ไม่ต้องมีใครกดดัน ทำได้ครับ เห็นไหม มันเป็นช่องทางที่เราเดินอยู่แล้วเป็นเนืองนิด มันจึงไม่ เรียกว่าไม่หือไม่อือแมนบ่ อืม แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำอยู่แล้วเป็นเนืองนิดเนี่ยเราจะก็จะสงสัยใช่ไหม
ครับผม
ว่า มันแมนอย่างหือมันแมนอย่างหือ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ความตั้งใจมั่นชอบใช้กับทุกอย่างได้เลยครับ ใช้ได้กับทุก สถานการณ์ในชีวิตเราที่ผ่านมาลองไปเรียบเรียงดู ว่าเรามีช้อยความตั้งใจมั่นชอบแล้วหรือยัง เรามีอะไรที่ต้องมั่นไว้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนพระพุทธเจ้าหรือยังครับ ใช่ไม่ใช่ พระพุทธเจ้าไม่ว่าอธิษฐานกี่ครั้งท่านก็อธิษฐานขอเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมใช่ แต่เราอะ เดี๋ยวก็อยากเป็นนักบวชเดี๋ยวก็ไม่อยากเป็นนักบวชแม่นบ่ <laughs> เออ เดี๋ยวก็สิไปเดี๋ยวก็สิบ่ไปแม่นบ่
อืมแม่นครับ
เดี๋ยวสิเอาจังใดแม่นบ่
จักสิเอาจั่งใด <chuckles>
อืม เห็นไหมอ่ะ เราเปลี่ยนไปทุกวันใช่ไหม
ครับ
อืม วันละหลายช่องทางเลยใช่ไหม
แม่นครับ
เห็นไหม ไอ้เป้าหมายที่เราว่าเราจะเห็นอันนั้นสำคัญแต่พอไปอีกวันหนึ่ง อันอื่นสำคัญกว่าอีกแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
แม่น
นั่นคือ ไม่ได้ อ่าเราไม่ได้ความตั้งใจมั่นชอบ สัจจะเราก็ผิดสัจจะเราก็ไม่ได้แม่นบ่ อืมเพราะฉะนั้น ล้มเลิกหมดเลยครับ ล้มเหลวหมดเลยครับ เริ่มใหม่อีกแล้วครับ สัจจะบารมีมันจะมา เป็นหลักชัยให้กับจุดนี้ด้วย อืม เห็นไหมความตั้งใจมั่นชอบ ถ้าเราไม่มีสัจจะเราจะมีความตั้งใจมั่นชอบไหม
ไม่ครับ
ไม่
อืม เราบอกว่าเราจะ ทำอันเนี้ยแต่ไม่ทำก็ได้แมนบอก เพราะอะไรอุ้ยเรามี ด่วนว่าแมนบอกเอาแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือเราไปเห็นความสำคัญอันอื่นด่วนกว่า เราก็จะมองข้ามอันนี้ไป อ่ะอะไรก็ได้ที่มันที่เราตั้งใจเจตนาแล้วเราก็เปลี่ยนได้แม่นบ่ มันก็ถือว่าความตั้งใจมั่นชอบไม่เหลือแล้วค่ะแม่นบ่
ครับผม
ถ้าเราจะเอามรรคเอาผลคือความตั้งใจมั่นชอบต้องเอาให้ได้ครับ ถ้าเราบอกว่าเราจะปฏิบัติให้ได้เราก็ต้องเพียรพยายามเอาให้ได้แม่นบ่ แต่ถ้าหากว่าเราทำได้แล้วนั่นคือความตั้งใจมั่นชอบเราเกิดแล้ว ถ้าทำไม่ได้อะความตั้งใจมั่นชอบเราล้มเลิกไปแล้วแม่นบ่
แม่น
เห็นไหมว่า ถ้าทุกคนจะทำ ก็ต้องทำได้ใช่ไหม
ครับผม
ก็เหมือนกับคุณจะทำนานี่แหละ ถ้าคุณบอกว่าปีนี้จะทำนายี่สิบไร่ แล้วคุณเจตนา แล้วคุณทำก็เป็นความตั้งใจมั่นชอบของคุณใช่ไหม
ครับผม
ต่อให้ได้มรรคได้ผลหรือไม่ได้คุณก็ทำใช่ไหม ผลจะออกมาหมู่หรือจ่างไม่รู้แม่นบ่ ได้ทางเดียวก็ได้แม่นบ่ ก็ได้เฮ็ดแล้วแม่นบ่ แต่ เราไม่รู้ว่า ความตั้งใจมันเป็นจังใดหรือความตั้งใจมันชอบเนาะเป็นจังใดหรือเป็นจังใดหรือนี่ อีหลีน่ะมันอยู่กับเฮานั่นแหละแม่นบ่อยู่กับเราทุกเวลา อยู่กับเราทุกเหตุการณ์ อยู่กับเราทุกเรื่อง ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อืม เราไปดับอันไหนก่อนนั่นเองแม่นบ่ เราดับไอ้ที่เราเจตนาหรือยัง ให้มัน สำเร็จผลไปหรือยัง อืม แต่เราข้ามไปกระโดดไปกระโดดมาข้ามไปก่อนก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเห็นอย่างอื่นสำคัญกว่า ความตั้งใจมั่นชอบก็เลย ตกไปแมนบ่ อืม นี่ไง เพราะฉะนั้นเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
อืม มันก็อยู่กับการกระทำของเราทุกอย่างนั่นแหละ แล้วมันจะเกิดมรรคเกิดผลออกมา มันอยู่ในช่องทางสามช่องทางของทาบารมีสามสิบทัศที่เป็นทางเดินที่หลวงแม่มีสามทางเดินให้ ให้ทุกคนเดิน แม่นบ่ ถ้าทุกคนทำได้นั่นคือมรรคผลที่ทุกคนจะได้มาอยู่จุดที่ว่าความตั้งใจมั่นชอบ อ่า คุณก็จะสำเร็จโดยง่าย เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพียรทำให้ได้ วิริยะอุตสาหะอดทนอดกลั้นก็หมายถึงว่าต้องทำให้ได้ นั่นเอง แม้ว่านาที่เราเจตนาว่าเราจะทำแล้วยี่สิบไร่เนี่ยไม่รู้ว่าเขาก็บอกมีอาจจะมีคนบอกว่าเฮ้ยอย่าทำเลยปีนี้เดี๋ยวน้ำท่วม ในเมื่อเราจะทำก็คือต้องทำแม่นบ่
เออ
ทำแม้ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ต้องทำความตั้งใจมั่นชอบของเราแล้วทำให้มันชอบแม่นบ่
แม่นครับ
ชอบที่จะทำแม่นบ่ อืม
แม่นทำให้ดีซ้ำ
ทำให้ดี อืม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ทำต่อไปแม่นบ่
แม่น
แม่นครับ
รักษามันไว้ เท่าชีวิตแม่นบ่
แม่น
อืม นั่นเรียกว่าความตั้งใจมันชอบมันสูง มันอยู่ในมรรคผลของ ไปอ่าน มรรคองค์แปดครับ ความตั้งใจมั่นชอบแม่นบ่
แม่น
อืมเอาให้ได้เด้อฝากไว้ ปะนี่ย่างเป็นนี่ยัง
เป็นแล้วเจ้าค่ะ
เอ อเป็นขั้นบันไดเด้อย่างขึ้นไปแล้วอย่าลงมาซื่อๆให้มันได้ติดไม้ติดมือลงมานำ
สิได้ไม้คันเฒ่าแหล้วครับ
<laughs> ได้ไม้กันเท่าก็ยังดี <laughs> ยังได้คำเด้ เออก็ยังได้ประโยชน์อยู่แม่นบ่
ครับ
บ่เป็นหยังอืมอยากแย่อยากยั่นไปก็ยังดีตัวละแม่นบ่เออเอาให้ได้นะเป็นกำลังใจให้ให้ทุกคน
สาธุ
มา มารับบุญกันตอนนี้อืมเชื่อว่าทุกคนทำได้ไม่มีใครทำไม่ได้ทำได้ครับแต่ที่ตั้งใจให้ดีมารับบุญรับบุญรับบุญขอให้เราได้พ้นจากกุศโลบายของมารทุกท่านเถิด
สาธุ
เป็นแปลนภาษาชาวบ้านคักๆก่อน
มาสิทา